ออกมาเป็นระ ออกมาเป็น กันละครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพ้นมีกลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น และเอามาเป็น
เราออกมาเพลง
เอาหล่อตะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่อกวนหล่อซนและสุดท้ายก็หล่อสุดอย่าได้หยุดปุ๊บก็มันหล่อเฟอร์เอาหล่อเฟอร์
สี่อาจจะ นะ
เย่
อย่าพเยอะเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวมาตบให้เบอร์
ไม่หนึ่ง 5 6 7 8
กาละครั้งหนึ่ง
จ้า
ณโรงเรียนไก่โพ้นมีกลุ่มชายพเนจรมีกระดูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น
ใจ จิตรัก ใจ
เราเอามาเป็น
กรุนกรกเลือดรถใจ
3
หล่อตะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่อกวน
ไม่
โก
หล่อซน
ถ้านับจริงๆจะเป็น 1 4 4 ห้อง3
ต่อรอ ใจ กองใจ ตะโกนจอกลูก
6 7ไป
กาละครั้งหนึ่ง
ดอกเราก็
ณโรงเรียนไอ้ไก่โพ้นมีกลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น
ไป
หล่อตะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่อกวนหล่อซนหล่อแล้วสุดท้ายก็หล่อสุด
เย่
อย่าได้หยุดอะไรวะต้องจำเนื้อ
ได้ ขาดห้องเดียวเอง มาอีกห้องหนึ่งเพราะว่ามันต้อง4ห้องตกนะ ขาดห้องหนึ่ง
กันละครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพ้นไม่กลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น
เย่เย่
แล้วก็ออกมาเป็น
วู้ฮู้
หล่อตะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออูมหล่อกวนหล่อซนและสุดท้ายก็หล่อสุดจะได้หยุดเพราะพวกเรามันหล่อเฟอร์
เย่ เย่ เย่
หล่อเฟอร์ อย่าพเยอะเดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวมาตบให้เบอร์แต่ก็เบอร์ว่ารักแสบแต่ก็แบบว่ารักเธอ นะเธออย่าได้เจอกับพวกเราเดี๋ยวจะหาไม่หยุดเดี๋ยวก็ฉุดไม่อยู่
เย่
นี่
นี่เป็น
ไม่เหมาะ
คีย์ G ใช่ไหม
จี
เยอะ เยอะ กันละครั้งหนึ่งณโลกในไก่โพนไม่กลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น
เย่
กันละครั้งหนึ่งณโลกในแห่งหนึ่ง
ได้ยินเสียง จีป่ะ อะไรก็ได้แล้วแต่ต้องกดตรงนี้กดตรง ร้องจังหวะอื่นไหมล่ะฟังจังหวะอื่นไหม21จำไหมนะ21
จดไว้เลยเนี่ย Come on Come on
เย่
ก็ละครั้งหนึ่งณโลกในไก่โพนไม่กลุ่มใจเป็นเนจรก็ได้ถูกปั้มสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น
ไม่เอานะ
Come on Come on
ไปเลยฟังไว้เลย
เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน
R&B
ลอง R&B ดิ
อะไร พี่เป็ดอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอาจจะมีจังหวะดีกว่านี้อีกนะใจเย็นๆรอดูก่อน
หาไปก่อน
อาจารย์
ช็อคอัพ เท็ดดี้เบอร์
เดินจับ
อ้าว
ที่วนไว้ นักหยุดปักสักนิดอยู่แล้วลอกมาจาก
แดน อันนี้จังหวะอะไรอยากรู้ อันนี้เอาอะไรคันที่อ่ะ คันที่91
เอ เย่ เย่
อันนี้จังหวะเดิม ไม่ฉีดนะมัน เอาไว้นี่เอาไว้นอกเดี๋ยวผม แกะ รู้สึก
กละครั้งหนึ่งในโรงเรียนไก่โพนมีกลุ่มชาวพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็นวะพระแล้วก็ออกมาเป็น
เฮ้
หล่อเล่นหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออุ้มหล่อกวนหล่อสุดท้ายก็หล่อสุด
เชื่อ
หายไปอันหนึ่ง
กละครั้งหนึ่งในโรงเรียนไก่โพนมีกลุ่มชาว
อ๋อ
อืม
สองสี่
เยอะ
อืม
นะ กละครั้งหนึ่งในโรงเรียนไก่โพนมีกลุ่มชาวพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น และก็ออกมาเป็น หล่อตะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออุ้มหล่อกวนหล่อตนและสุดท้ายก็หล่อสุดอย่าได้หยุดเพราะพวกเขามันหล่อเฟอร์ หล่อเฟอร์ อย่าไปเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมาตบไม่เบอร์แต่ก็เบอร์ว่ารักแถบแต่ก็แบบว่ารักเธออ้าวนะเธอเดี๋ยวเจอกับพวกเราเดี๋ยวจะหาไม่หยุดเดี๋ยวก็ฉุดไม่หยุดเดี๋ยวพวกคุณจะได้รู้ คุณจะได้รู้
รู้หรอก
ได้อยู่แต่มัน ยังไม่รู้
ออกมาเป็น
รู้หรอก
เจ้าหล่อทะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออุ้มหล่อกวนหล่อซนแล้วสุดท้ายก็หล่อสุดอย่าได้หยุดพุ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อย่าได้เผลออย่าได้เจอกับ
เยอะ
อย่าได้เผลออย่าได้เจอ
เยอะมากๆ
one two ครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพนไม่กำจัดมันเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
อ้าวกละครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพนไม่กำจัดพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น หล่อทะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออุ้มหล่อกวนหล่อซนแล้วสุดท้ายก็หล่อสุดอย่าได้จุดเพราะพวกเรามันหล่อเฟอร์ หล่อเฟอร์ อย่าพเจอเดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาตบให้เบอร์แต่ก็เบอร์ว่ารักแจกแต่ก็แปลว่ารักเธอเธอนะเธอเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราเดี๋ยวจะหาไม่หยุดเดี๋ยวก็จุดไม่อยู่เดี๋ยวพวกคุณจะได้รู้ แล้วพวกคุณจะได้รู้ หล่อเฟอร์มีอะไรมันก็มีตรงไหนแล้วพวกเราหล่อเฟอร์หน้าปูตะกะปาตึงปุ๋ยตะกะปูตะปุ๋ยแล้วก็มองหล่อเฟอร์ เยอะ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  กละครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพสไม่กลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกพร่ำสอนหล่อหลอมออกมาเป็น
จะ
ก็ออกมาเป็น หล่อทะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออุ้มหล่อกวนหล่อตนแล้วสุดท้ายก็หล่อสุดจะได้จุดพวกเรามันหล่อเฟอร์ หล่อเฟอร์ อย่าไปเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมาตบไม่เบอร์แต่ก็เบอร์ว่ารักแถบแต่ก็แปลว่ารักเธอบ้าเออนะเออเดี๋ยวได้เจอกับพวกเราเดี๋ยวจะหาไม่หยุดเดี๋ยวก็จุดไม่อยู่เดี๋ยวพวกคุณจะได้รู้ เดี๋ยวพวกคุณจะได้รู้เอ้าหล่อเฟอร์มันดีตรงไหนมีดีที่ใจเราพวกเราหล่อเฟอร์ดีดีตะกะปาตะคือมองมันก็อยู่แล้วก็มองหล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์
ดูตะกะปาตะคือตะกะโบเตอร์บีแต่พวกเราหล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์
ปาตะคือตะกะปาตึงตึงพวกเราหล่อเฟอร์ หล่อเฟอร์ดีตรงไหนแต่พวกเรามันหล่อใจทุกคนหล่อเฟอร์ อันนี้มันคล้ายๆเพลงยกมือขึ้นเลย
ว่า ได้เหรอ
กระครั้งหนึ่งณโรงเรียนไก่โพนเป็นกลุ่มชายพเนจรเขาได้ถูกปั้มสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น หล่อทะเลนหล่อจือหล่อแสบหล่อแปลกหล่ออูมหล่อกวนหล่อซนและจนจะก็หล่อสุดอย่าได้หยุดเพราะพวกเรามันหล่อเฟอร์
Yeah. Yeah.
หล่อเฟอร์ อย่ามาเยอะเดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาตบให้เบอร์จะก็บอกว่ารักแถบจะก็แบบว่ารักเธออ้าวเจอนะเธอเดี๋ยวเจอกับพวกเราเดี๋ยวจะหาไม่อยู่เดี๋ยวก็จุดไม่อยู่แล้วพวกคุณจะได้รู้
โฮ
แล้วพวกคุณจะได้รู้ หล่อเฟอร์มันดีตรงไหนแต่พวกเรามันหล่อใจแต่ก็มันหล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์ตะกะปอกตะกินกะมึงตะตึกกะมึงหล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์ตะกะปอตะกินตะกะเปิดใจชิดแล้วพวกเราหล่อเฟอร์
หล่อเฟอร์
หล่อจริงจะบอกจริงเดินเจอได้จริงแล้วพวกเราหล่อเฟอร์
วู้ฮู้ เย้
แบบทีละคนถ้าผมนับหล่อทะเลสุดผมตั้มหล่อจือและผมแบงค์หล่อ และผมชอบมาหล่ออูมและผมโดม หล่อตัวและผมอุ้ยหล่อสุด
ไปตอนไหน ตอนไหนตอนนี้เหรอ
อาจจะเป็นท่อนจบอ่ะอาจจะเป็นท่อนจบแรกๆรอแล้วมาจบแบบ
แล้วไม่ใส่แต่แรกไปเลยอ่ะ
ผมนับหล่อทะเลน แล้วแต่อะไรก็ได้
แรก
ผมนับหล่อทะเลนและส่วนตั้มหล่อจือและส่วนแบงค์หล่อแสบและ
เย่
แล้วพี่สองก็หล่อแปล
ส่วนสองหล่อแปลกและไอ้ท็อปหล่ออูมและไอ้โดมหล่อกวนและไอ้บอสหล่อสุดและสุดท้ายอุ้ย
หล่ออูมโดมหล่อกวนและบอลหล่อตนและสุดท้ายก็
และสุดท้ายผมหล่อสุด
แล้วนะผมอุ้ยหล่อสุด
และสุดท้ายอุ้ยหล่อ และสุดท้ายอุ้ยหล่อสุด แต่ มีไอ้ด้วยมีและมีอะไรสลับไป ที่บอสทำเนี่ย
ว่า กละครั้งหนึ่งในโรงเรียนไก่โพนมีกลุ่มชายพเนจรไม่ถูกพับสอนหล่อหลอมออกมาเป็น แล้วก็ออกมาเป็น
วู้ฮู้
ผมนับหล่อทะเลส่วนไอ้ตั้มนั้นหล่อจือส่วนไอ้แบงค์นั้นหล่อแสบส่วนพี่สอนนั้นหล่อแปลกส่วนไอ้ท็อปนั้นหล่ออูมและพี่โดมนั้นหล่อกวนส่วนไอ้บอสนั้นหล่อสุดและสุดท้ายอุ้ยหล่อสุด
อย่าได้หยุดพวกเรา
และสุดท้ายอุ้ยหล่อสุดอย่าได้หยุดแล้วนะ
เย่เย่
อย่ามาหยุดพวกเรา
และสุดท้ายอุ้ยหล่อสุดอย่าได้หยุดกับพวกเราแค่หล่อเฟอร์เนี่ยมันต้องต่อเลย
แต่งเพลงครับ
ฮะ
แต่งเพลงไหนครับ ฮะแต่งเพลงไงครับ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงช้าแบบ
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่รู้ว่าใครหล่อหล่ออะไรหล่อไหนแล้ว
กันละครั้งหนึ่งณโรงเรียนไกลโพ้นไม่คุมใจเป็นเนจรเขาได้ถูกปั้มซ้อนหล่อหลอมออกมาเป็น และออกมาเป็น ผมหล่อตะเล่นไอ้ตั้มหล่อจือไอ้แบงค์หล่อแสไอ้สองหล่อแปะไอ้ท็อปหล่ออูมไอ้โดมหล่อบัวไอ้บอลหล่อตนแล้วสุดท้ายก็หล่อตนนะพี่อุ้ย
เอามาตรงนี้ใหม่ นะเลย
ส่วนนั้นหล่อตะเล่นเลยตั้มมันหล่อจือไอ้แบงค์มันหล่อแสไอ้สองมันหล่อแปะไอ้ท็อปมันหล่อ
รู้ไว้ ให้รู้ไว้ ถึงเธอ โทษนะผมร้องให้ฟัง สร้างฟิว วันกลางคืนก็เหงา เมื่อเธอไม่อยู่ตรงนี้